สวัสดีค่ะ คุณครูจารุวรรณ ธฤตธนนันท์จากโรงเรียนบ้านซันยางค่ะ
ค่ะ ครูนวลจันทร์วิทย์บุญประคมจากโรงเรียนอ่างทองวิทยาคมค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอเทคนิคการสร้างสื่อวิดิทัศน์ การเรียนรู้แบบ ActiveLearning ให้น่าสนใจค่ะ 1. ค่ะ ใช้ภาพพื้นหลัง หรือวิดีโอที่เหมาะสมกับ Storyboard ค่ะ 2. แบบอักษรและขนาดอักษรเหมาะกับเนื้อหาและวัยของผู้เรียนค่ะ 3. ดนตรีมีความเหมาะสมกับเนื้อหาและเนื้อเรื่องค่ะ 4. ควรใส่ดนตรี เอฟเฟกต์ช่วงจุดเน้นที่น่าสนใจค่ะ 5. แทรกภาพ การ์ตูน แอนิเมชันให้น่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ 6. บุคลิกและน้ำเสียงของผู้พูดในการนำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยตัวเรา ก่อนอื่นเรามาขยับกายขยายสมองด้วยเพลงร่างกายของเรา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราไปเต้นประกอบเพลงร่างกายของเราพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมต่อไป คุณครูมีเด็ก 4 คนที่จะมาให้นักเรียนช่วยเรียงลำดับความสูง มี A B C และ D เด็กๆมาช่วยคุณครูเรียงลำดับความสูงกันค่ะ เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องเรียนครูจารุวรรณจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน สีที่เด็กๆเคยเห็นและเด็กๆรู้จักมีอยู่มากมายหลายสี แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าแม่สีมีทั้งหมดกี่สี 3 สีค่ะ มีสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าถ้าแม่สีทั้ง3มาผสมกันจะเกิดเป็นสีอะไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สีแดงสีเหลืองกลายเป็นสีส้ม หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่สีและการผสมสีของแม่สีทั้ง3สีไปแล้ว เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า สีดำเกิดจากสีอะไร เราไปค้นหาความลับของสีดำจากการทดลองนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านซำยางนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้โรงเรียนของเรา แนะนำโรงเรียนบ้านซำยาง ในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามคุณครูจารุวรรณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
7 ค่ะ เทคนิคการถ่ายทำให้น่าสนใจ ด้วยการถ่ายฉากเขียวค่ะ 8 นะคะ แหล่งสืบค้นในการนำภาพ ดนตรี และเสียงเอฟเฟกต์ค่ะ ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะนำเทคนิควิธีการในการทำสื่อวิดิทัศน์ให้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ พวกเราจะรอชมผลงานของคุณครูทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ